เงินสมทบ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,185บาทจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบกันครับเงินกรณีชลาภาพนะครับเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่3สิงว,วาคม2541เป็นต้นไปนะครับก่อนหน้านั้นสำนักง,งานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชลาภาพแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่31สธสันวาคม2541เป็นต้นไปนะครับ66ล42นะครับก็24ปีเงินบำนาญชราภาพนะครับจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ180เดือนนะครับแล้วก็อายุ55ปี สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบํานาญชราภาพร้อยละยีของค่าเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคํานวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า180เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบํนานาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ1.5ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วยนั่นเองเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างที่1ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา35ปีจํานวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,185บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิด่ังนี้นะครับ35ปีบ15เท่ากับ20ปีส่วนเกินสูตรคํานวณ1.5คูณ20เท่ากับ30%ที่จะได้เพิ่ม20%เดิมบวก30%ที่จะได้เพิ่มเป็น50% 50%ของ12,185บาทเท่ากับเงินบํานาญที่คุณจะได้รับต่อเดือน6 9 3บาท ตัวอย่างที่2ส,ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา30ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,185บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้นะครับ30ปีบ15เท่ากับ15ปีส่วนเกินสู่คำนวณ1.5คูณ15เท่ากับ22.5%ที่จะได้เพิ่ม20%เดิมบวก22.5%ที่จะได้เพิ่มนะครับเป็น42.5% 42.5%ของ12,000 1 8 5บาทนะครับเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ5,179บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปเลยตัวอย่างที่3ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา25ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,185บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้นะครับ25ปีลบ15เท่ากับ 10ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ1.5คูณ10เท่ากับ15%ที่จะได้เพิ่ม20%เดิมบวก15%ที่จะได้เพิ่มเป็น35%นะครับ35%ของ12,185บาทนะครับเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ4,265บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปเลย ตัวอย่างที่4นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา20ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,185บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดอย่างนี้นะครับ20ปีลบ15เท่ากับ10 เท่ากับ5ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ1.5คูณ5เท่ากับ7.5ที่จะได้เพิ่ม20เดิมบวก7.5ที่จะได้เพิ่มเป็น27.5 27.5ของ12,185บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ3,351บาทนะครับตัวอย่างที่5นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา15ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,185บาท 20%ของ12,185บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ2,437บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปเลยตารางนี้นะครับในกรณีส่งประกันสังคมจำนวนปีอื่นๆนะครับที่ไม่ได้คำนวณให้ดูในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับเราก็สามารถที่จะดูจากตารางนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ลองคำนวณดูนะลองไปคำนวณดู กันได้เลยนะอย่างเช่นทรง34ปีได้5,910บาททรง33ปีได้เงินบํานาญ5,727บาททรง32ปีได้เงินบํานาญ5,544บาททรง31ปีได้เงินบํานาญ5,361บาททรง29ปีได้เงินบํานาญ4,996บาททรง28ปีได้เงินบํานาญ4,813บาททรง27ปีได้เงินบํานาญ4,630บาททรง26ปีได้เงินบํานาญ4,448บาท ส่ง24ปีได้รับเงินบำนาญ4,082บาทส่ง23ปีได้รับเงินบำนาญ3,899บาทส่ง22ปีได้รับเงินบำนาญ3,716บาทส่ง21ปีได้รับเง <BS 3> ินบำนาญ3,534บาทส่ง19ปีได้เงินได้รับเงินบำนาญ3,100 68บาททรง18ปีได้รับเงินบำนาญ2,985บาทท่ง17ปีได้รับเงินบำนาญ2,803บาทส่ง16ปีได้รับเงินบำนาญ2,620บาทนะครับประมาณนี้นะก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิ์การรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถา,านพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ฉลาภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบ ทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.ts สนะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงราข้อชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา3-3ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไรนะครับเข้าไปดูได้เลยแล้วก็บัาเน็ตตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไรนะครับหรือเข้าไปดูประวัติการใช้ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรืออย่งวันไหนเมื่อไร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้นประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตัวทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกทท่ทานนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอปไลน์ SSO ไทยสแกน QR code ที่อยู่ทั้งหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเ <c oughs> ข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ป่กันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา333940วิธีการสมัครเป็นผู้ป่วกันตนมาตรา39มาตรา40การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชําระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับก่อนจากการน,นะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับประสบการณ์ของท่านๆนนะครับคำถามของท่านๆนจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ